สิบ้าน อยู่เหนือน่ะ มาหรือยังเห็ดปลวกอ่ะ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแห้ง แซ่บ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 อร่อยมาก นี่นี่นี่ของมัก นี่แหละของมักมักอร่อยพี่น้อง หูย ป่นเห็ดไคค่ะพี่น้องจ๋า หอมอร่อย อร่อยมาก มันละ หวานเป็นลมขมเป็นยา ฝูงบินเนี่ย อร่อยมากเหรอ ฝูงบินได้ได้ได้ ได้ฝูงบิน ได้ฝูงบินไป อร่อยอร่อย อร่อยมากๆ ครับ ใบแมงลักนะเนี่ย ผักอีตู่หรือใบแมงลักเนี่ยค่ะพี่น้องนี่นี่ หอมหอม มาเด้อค่ะ เนาะเนาะเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ขออนุญาตคุยกับฝรั่งนะคะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เขาฟังเราไม่รู้เรื่องก็ต้องพูดภาษาปากีสกับเขาสิน้องสีบ้าน <laughs> ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ <laughs> พริกเหรอ เผ็ดอยู่นะคะพริกเหรอไม่ใช่ไม่เผ็ดนะคะ <laughs> ป๊าดทุกพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะข้าวเหนียวห่อนๆเนี่ยต้วยนะพี่น้องต้วยต้วย ขอบคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ อับดุลลา thank you so much ค่ะอับดุลลา Welcome to my channel ค่ะ My friend eating ค่ะ Have lunch, have lunch with me. It delicious, yummy. อร่อยแซ่บค่ะ <laughs> จะภาษาอย่างจะเรียกว่าไป เออ เฮ้ยค่ะ กินแตงแก้เผ็ดหน่อยดิ ครับ ยายวันสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณทรงพล สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ คุณสักกริน สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ จะพูดกับเพื่อนฝรั่งต้องขออนุญาตเพื่อนก่อนนะคะ <laughs> ไม่งั้นเพื่อนดิฉันจะหน่อยค่ะพี่น้อง จริงๆ ใช่ไหม <laughs> เพื่อนดิฉันนี่หวงดิฉันค่ะพี่น้อง ไม่อยากให้ดิฉันพูดกับฝรั่งค่ะพี่น้อง จริงๆเลยอ่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ย มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย <laughs> ไหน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  <coughs> หน่อยค่ะหน่อยค่ะ ว้าย พริกเหรอ พริกเหรอพริกเหรอ อร่อยมาก มือก็เลอะเลอะพี่น้อง <laughs> เผ็ดมากมาก มือก็เลอะเลอะมือก็เลอะเลอะ